สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPOOLJ นะครับผมแล้วก็ วันนี้ผมจะไป reaction เพลงไฟกลางคืนของ YOUNGOHM นะครับผมที่เพิ่งปล่อย เอ็ม วี ไปเมื่อ สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเดือดขนาดไหน Let's go เชี่ยโอ้โอ้เขาคือใครอ่ะทำไมผมคุ้นคุ้นหน้านางเอก เอ็ม วี จัง มันเป็นปีศาจอะไรอย่างงี้ปะโอ้เชี่ยเชี่ยมันได้ feel แบบ feel นอกมากเลยอ่ะอืมเฮ้ยมีมีไอ้นั้นด้วยกระรอกบินอ่ะอู้ intro intro นานเหมือนกันเนาะ
It's like, oh, motherfucker.
มาละมาละมาละ
เธอเอาหัวใจฉันไปได้โปรดช่วยเอามาคืนแล้วฝันเห็นเธอเมื่อไรฉันคงจะไม่อยากฝืนในความมืดมิดเธอเป็นดังไฟกลางคืนส่องนำฉันไปในที่ที่ไม่อาจลืม ตอนนี้ฉันนอน baby what's going on baby you're shawty เธอนางเอกละครหลุดมาจากทีวีที่อย่างนี้ก็ยอม
โอ้
Sorry นะ baby ที่ตอนนี้ smoking bomb เมาแล้วฉันเมารักเธออย่า fuck around
วู้
คนนี้หรือคนนั้นเธอมั่นใจหรือเปล่า
นางเอก เอ็ม วีสวยกันมากๆเลยแต่ละคน
คืนนี้เธอน่ารัก come talk to me now แต่พรุ่งนี้มันคงเป็นแต่ talk of เธอเอาใจฉันไปได้โปรดช่วยเอามาคืน
เชี่ย
แล้วฝันเห็นเธอเมื่อไรฉันคงจะไม่อยากฝืนในความมืดมิดเธอเป็นดังไฟกลางคืนส่องนำฉันไปในที่ที่ไม่อาจลืมเธอคือแสงสีเหมือนกับไฟนีออนไม่ว่ากี่ครั้งฉันก็ยังชอบมองมาที่กรุงเทพเดี๋ยวคุณได้รู้แน่นอนไม่ว่าเวลาผ่านไปเท่าไรพวกเราก็ยังไม่นอน
feel แบบจีบสาวเนาะ
ฉันชอบเวลาได้เต้นบนโพชอบแอบไปนั่งดูโชว์ไม่ว่าเสียงอะไรก็ได้ก็เพราะเธอมือโปร
เฮ้ย
When I feeling low never let me go
เชี่ยขนลุก ขนลุก
ฉันไม่ยอมใครให้แค่เธอ เมื่อไม่แสงเธอดับไปฉันก็ได้คิดถึงเธอจับใจบางทีฉันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันนั้นอยู่จังหวัดใด
เอ้ย
อะไรที่มันไม่ดีเธอคงไม่กลับไปไม่เจอเธอที่คลับไหน จะเอาใจฉันไปได้โปรดช่วยเอามาคืน
เอามาคืนผมร้องได้ละ
ฝันถึงเธอเมื่อไรฉันคงจะไม่อยากฝืน
เอ้ยอาจฝืนนี่
ในความมืดมิดเธอเป็นดังไฟกลางคืนส่องนำฉันไปในที่ที่ไม่อาจลืมเธอคือแสงสีเหมือนกับไฟนีออนไม่ว่ากี่ครั้งฉันก็ยังชอบ
เจ็ด เชี่ยยังโอมแม่งแบบ
มาที่กรุงเทพเดี๋ยวคุณได้รู้แน่นอนไม่ว่าเวลาผ่านไปเท่าไรพวกเราก็ยังไม่นอน
ทำเพลงอะไรก็ดังอ่ะ เชี่ยเฮียเฮียเท่เกิน อันนี้เฮีย comeback feel แบบว่าอะไรวะ feel แบบแบบ มันมันได้กลิ่นความเป็นแบบ ความเป็นลาตินอ่ะนิดนึงอ่ะแบบความเป็นอะไรวะความแบบ ความเฟี้ยวอ่ะเออเชี่ยก็ยังไงก็ ผมชอบนะ ใครก็ชอบก็ฝากYOUNGOHMด้วยนะครับผมเพลงใหม่นะครับผมชื่อเพลงไฟกลางคืนนะครับผมมัน feel แบบเปรียบผู้หญิงก็แบบเออเธอเหมือนเป็นแสงสว่างในกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเออชอบนะชอบนะเป็นเพลงที่ติดหูเนี่ยยังติดหูอยู่เลยเนี่ยเธอเอาหัวใจฉันไปแต่โปรดช่วยเอามาคืนเนี่ยอันนี้ยังติดหูอยู่เลยเนี่ย เชี่ย ก็ถ้าชอบก็ไปฟังกันเยอะๆนะครับผมYOUNGOHMปล่อยเพลงใหม่แล้วแล้วก็อัลบั้มใหม่เพิ่งปล่อยไปนะครับผม ไปติดตามกันใน YouTube ในแฟนเพจของYOUNGOHMได้เลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะทุกคน Let's go ไป